สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับแฟนบอลเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารที่น่าสนใจ หากอยากสนุกตื่นเต้น เร้าใจ สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
อิสระศรีทะโลกุนซือใหญ่ชุดช้างศึกชุด U23 เล็งเรียกแข้งลูกครึ่ง 15-16 รายเข้าแคมป์เพื่อเตรียมทีมลุยศึกฟุตบอลชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบคัดเลือกที่มองโกเลีย โค้ชหละอิสระศรีทะโลกุนซือใหญ่ทีมชาติไทยชุด U23 เปิดเผยว่า ปัญหาอย่างแรกคือการเรียกผู้เล่นที่อยู่ในเกรด A เข้ามาเล่นทีมชาติอาจติดเรื่องที่สโมสรไม่ปล่อยตัวเพราะโปรแกรมไปทับซ้อนกับการแข่งขันในลีกทั้งไทยลีก 1 และไทยลีก 2 แต่ก็ได้เตรียมลองหาตัวลูกครึ่งที่เสนอตัวเข้ามาเกินกว่า 20 คนแล้ว นักเตะลูกครึ่งหลายคนที่มีโอกาสจะเข้ามาเก็บตัวในแคมป์แรกยังพอมีเวลาและอาจจะมีปัญหาเรื่องกักตัวเรากำลังรู้ว่าจะยืดหยุ่นได้อย่างไรเป็นไปได้ไหมถ้าเขามาเก็บตัวกับเราสักหนึ่งอาทิตย์ให้เราเห็นได้บ้างหรือถ้าเขาโชว์ฟอร์มได้ดีกับลีกใหญ่ที่มีการถ่ายทอดเราสามารถดูเขาได้เลยแต่ว่าทุกอย่างจะต้องมีการประชุมและการตัดสินใจร่วมกันกับทุกฝ่ายด้วย เริ่มแรกลูกครึ่งมี 12 คนรวมแล้วตอนนี้น่าจะ 15-16 คนอาจเยอะกว่านั้นที่มาร่วมงานตรงนี้ได้มาจากทีมงานของสมาคมโค้ชทีม 19 ปีด้วยทางฝ่ายเทคนิคด้วยรวมถึงมีทีมงานติดต่อกันเข้ามาเรื่อยๆบางทีส่งข้อมูลมาให้กับผมโดยตรงและได้ส่งเรื่องไปที่สมาคมเพื่อดำเนินงานติดต่อประสานงานและดูความเรียบร้อยต่างๆเช็คเอกสารดูว่ามีความเป็นไปได้คนไหนให้ความสนใจอย่างไรถ้าเรามีการตรวจสอบฝ่ายประสานงานทำงานกันได้ดีมากๆเดี๋ยวคงรอ confirm ว่าจะได้ใครมาจากไหนบ้าง ทัพทีมชาติไทยชุดอายุ 23 ปีจะเรียกนักเตะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมมื้อแรกในวันที่ 30 สิงหานี้โดยโปรแกรมของทีมชาติไทยในรอบคัดเลือกที่มองโกเลียประกอบไปด้วย 27 ตุลาคมพบมองโกเลีย 29 ตุลาคมพบลาว 31 ตุลาคมพบมาเลเซีย สะเทือนทัพช้างศึกดึงตำนานทีมชาติไทยลุย U23 เอเชีย ทีมชาติไทยเตรียมทำภารกิจสำคัญลุยศึกฟุตบอล U23 ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกซึ่งจะมีการแข่งขันที่มองโกเลียระหว่างวันที่ 27-31 ตุลานี้ โดยทีมชาติไทยอยู่ในกลุ่ม J ร่วมสายกับมองโกเลียมาเลเซียและลาวความเคลื่อนไหวล่าสุดทีมชาติไทยชุด U23 ดึงกองหน้าทีมชาติไทยระดับตำนานของทัพฉลามชลพิภพอ่อนโมเข้ามาร่วมเป็นสตาฟของทีมชุดนี้ซึ่งรอประกาศแต่งตั้งอย่างเป็นทางการจากสมาคม พิภพอ่อนโมจะเข้ามาเป็นทีมสตาฟช่วยงานของอิสระศรีทะโลรับหน้าที่เป็นเฮดโค้ชของทีมชุดลุยศึกฟุตบอล U23 ชิงแชมป์เอเชียในครั้งนี้ โดยโค้ชหลักอิสระศรีทะโลจะเลือกใช้ผู้เล่นจากทีมชุด U19 ที่เคยร่วมงานกันเข้าสู่ทีมชุด U23 สโมสรการท่าเรือภายใต้การนำทัพของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนมีการปรับทัพครั้งสำคัญโดยก่อนหน้านี้จะมีการเสริมทัพผู้เล่นอย่างฟิลิปโรเลอร์ที่เข้ามายืนในตำแหน่ง วิงแบ็กขวาและปีกขวาแล้วยังรวมถึงจอห์นบาโจแนวรุกทีมชาติมาดากัสการ์ที่มายืนตำแหน่งศูนย์หน้าให้กับสิงห์เจ้าท่า โดยดุสิตเฉลิมแสนยังได้ผู้เล่นใหม่เข้ามาสู่ทีมเพิ่มอีกหนึ่งคนในตำแหน่งกองหน้าอย่างฮาเวียร์ ปาตินโยอดีตดาวซันโวของบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เปิดผังใหม่ 11 ตัวจริงการท่าเรือชุดล่าแชมป์ไทยลีกของโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนภายใต้ระบบ 4-1-3-2 ผู้รักษาประตูวรวุฒิศรีสุภากองหลังนิติพลเสลานนท์เอเลียสดอลเลาะดาวิดโลเชล่าและเควินดิโรมรัมกองกลางโกซุนกีกองกลางฟิลิปโรเลอร์เซอร์คิโอโซเรสและบดินผาลากองหน้าจอห์นบาโจและฮาเวียร์ปาตินโย ทีมชาติจีนโยกไปใช้สนามกลางในกาตาร์ทำศึกคัดบอลโลก 2022 รอบ 12 ทีมสุดท้ายในโปรแกรมที่จะเปิดบ้านพบกับญี่ปุ่น จีนคอนเฟิร์มโยกใช้สนามกลางในประเทศกาตาร์ลงเล่นเป็นเจ้าบ้านพบกับญี่ปุ่นในศึกฟุตบอลโลก 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 3 ในวันที่ 7 กันยายนนี้ สมาคมฟุตบอลจีนเผชิญปัญหาการจัดการแข่งขันในประเทศตัวเองเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 ยังไม่ดีขึ้นรวมถึงผลกระทบจากมาตรการจำกัดการเดินทางของรัฐบาลจีน อย่างไรก็ตามล่าสุด สมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียหรือ AFC ยืนยันให้ศึกฟุตบอลโลกครั้งนี้ ระหว่างทีมชาติจีนกับญี่ปุ่นในวันที่ 7 กันยาย้ายไปทำการแข่งขันที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ การตัดสินใจใช้สนามเป็นกลางเกิดขึ้นเนื่องจากสมาคมฟุตบอลจีนเผชิญปัญหาในการจัดการแข่งขันเกมเหย้าเนื่องจากข้อจำกัดการเดินทางถึงการระบาดครั้งใหญ่ของโควิด -19 ปัจจุบัน AFC กำลังทำงานอย่างใกล้ชิดกับสมาคมฟุตบอลจีนและสมาคมฟุตบอลญี่ปุ่นและสมาคมฟุตบอลกาตาร์เพื่อให้มั่นใจว่าทุกภาคส่วนจะปลอดภัยและผ่านไปได้ด้วยดี สนามแข่งขันในแบบดังกล่าวจะประกาศให้ทราบอย่างเป็นทางการเร็วๆนี้ สำหรับจีนอยู่ในกลุ่ม B ร่วมกับญี่ปุ่นออสเตรเลียซาอุดิอาระเบียโอมานและเวียดนามโดยมีโปรแกรมประเดิมสนามเกมแรกพบกับออสเตรเลียในวันที่ 2 กันยายนนี้ เขี้ยวสมุทรสมุทรปราการซิตี้ภายใต้การนำทัพของมาซาทาดะอิชิอิได้กองหน้าคนใหม่มายืนลาดตะข่ายให้กับทีมในฤดูกาล 2021 หลังจากพวกเขาต้องเสียกองหน้าตัวเก่งอย่างบาลอสทาเดลี่ที่ย้ายไปร่วมทีมซูวอน FC ในเวทีเคลีกเกาหลีใต้ล่าสุดสมุทรปราการซิตี้ได้กองหน้าคนใหม่เข้าสู่ทีมเรียบร้อยโดยบรรลุข้อตกลงคว้าตัวนันทวัฒน์สวนแก้วเพื่อเข้ามาแทนบาลอสทาเดลี่ล่าตะข่ายในฤดูกาลนี้ นันทวัฒน์จะเข้ามาผนึกกำลังกับเจริญศักดิ์วงกรปีกจรวดทีมชาติไทยหลังพวกเขาเคยร่วมงานกันมาแล้วในทีมชาติไทยชุด U23 ชิงแชมป์เอเชียที่ทะลุเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายเอเชีย ธีรวคิตศรีหวงศ์ผู้อำนวยการสโมสรหนองบัวพิชญ FC เปิดเผยความคืบหน้าเกี่ยวกับการจัดการแข่งขันฟุตบอลไทยลีกว่าแฟนคลับพญาไก่ชนอาจได้ข่าวดีหลังมีความเป็นไปได้ที่แฟนบอลอาจจะสามารถเข้าชมเกมในสนามได้ก่อนหน้านี้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเป็นสโมสรแรกที่ได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการโรคติดต่อประจำจังหวัดให้แฟนบอลเข้าชมสนามได้ 25% โดยมีเงื่อนไขต้องเป็นผู้ได้รับวัคซีนแล้ว ทั้งในส่วนของสนามการจัดการแข่งขันณสนามช้างอารีนาและเขากระโดงสเตเดียม โดยมีการกล่าวว่ามีความเป็นไปได้มากๆที่แฟนบอลจะเข้าชมเกมการแข่งขันซึ่งตอนนี้ทางสโมสรกำลังทำงานด้านการรายงานแผนการฝึกซ้อมและการแข่งขันต่อทางสสจ.จังหวัดซึ่งหวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี สำหรับศึกไทยลีกเตรียมเปิดฤดูกาลวันที่ 3 กันยาซึ่งสนามพิชยาสเตเดียมรังเหย้าของหนมบัวพิชยา FC จะมีแชมป์เก่า BG ปทุมยูไนเต็ดมาขอใช้สนามแข่งขันร่วมด้วยตลอดเดือนกันยา กวินธรรมสัจจานันท์ในด่านของ OS ลูเวนเผยมีความคิดที่จะยื่นข้อเสนอขอสัญชาติเบลเยียมหากค้าแข่งกับทีมครบ 5 ปีตามสัญญาที่เซ็นเอาไว้ ในด่านวัย 31 ปีย้ายจาก SCG เมืองทองมาค้าแข่งในลีกเบลเยียมกับ OS ลูเวนด้วยสัญญาระยะยาว 5 ปีตั้งแต่ฤดูกาล 2018 ซึ่งก่อนหน้านี้กวินมีโอกาสลงสัมผัสเกมจูบิแลโปรลีกเบลเยียมไปแล้วในช่วงท้ายซีซั่นก่อนทำให้เขากลายเป็นนักเตะไทยคนแรกที่มีโอกาสลงเล่นในศึกลีกสูงสุดเบลเยียมโดยกวินมีโอกาสพูดคุยผ่านไลฟ์สดกับโกไทยแลนด์เมื่อคืนวันที่ 20 สิงหาคมที่ผ่านมาถึงเรื่องราวชีวิตการค้าแข่งในลีกเบลเยียมรวมถึงแง่มุมต่างๆในการใช้ชีวิตในลีกยุโรปซึ่งมีคำถามจากแฟนบอลเกี่ยวกับการขอสัญชาติเบลเยียมของนายด่านทีมชาติไทยว่ามีโอกาสมากน้อยแค่ไหนในอนาคต คิดอยู่เหมือนกันผมทราบมาว่าถ้าเราทำงานที่นี่และจ่ายภาษีครบ 5 ปีเรามีสิทธิ์ยื่นขอสัญชาติเบลเยียมได้แต่ติดอย่างหนึ่งคือเมื่อปีที่แล้วผมไปค้าแข่งที่ญี่ปุ่นแต่สัญญาจริงๆของผมอยู่ที่ OS Leuven เพราะนั่นเป็นสัญญายืมตัวผมต้องไปสอบถามรายละเอียดตรงส่วนนี้ว่าสามารถนับปีต่อไปได้เลยหรือไม่เพราะผมอยู่ต่อเนื่องที่นี่ 5 ปีซึ่งถ้าเป็นไปได้จะเหลืออีก 2 ปีก็ครบ 5 ปีพอดี สำหรับกวินยังต้องรอโอกาสในการลงสนามในศึกลีกของเบลเยียมต่อไปหลัง 4 เกมแรกยังไม่รับโอกาสจากมาร์คปีทกุนซือชาวเบลเยียมส่งลงเฝ้าเสาแม้แต่เกมเดียว ทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติญี่ปุ่นแม้ว่าในศึกโอลิมปิกครั้งที่ผ่านมาจะไม่สามารถคว้าเหรียญทองมาครองได้แต่การพัฒนาที่ต่อเนื่องของพวกเธอเนื่องจากที่ผ่านมานั้นทีมฟุตบอลหญิงคือทีมเดียวในโลกนี้ที่สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกได้ครบทุกรุ่นทั้ง 17 20 และชุดใหญ่ที่สำคัญผลผลิตนักเตะสาวญี่ปุ่นถูกส่งออกไปค้าแข้งยังลีกยุโรปมากมายในยุคนี้ นักเตะทีมชาติญี่ปุ่นหญิงที่ค้าแข้งในลีกชั้นนำก็มีซากิ คูมากาอิวัย 30 จากไบเยิร์นมิวนิก ซาโอริ ทาคาราดะ 21 ปีกองหลังจากวอชิงตันสหรัฐ ยูอิ ฮาเซงาวะอายุ 24 ปีกองกลางจากเวสต์แฮม โฮนาโกะ ฮายาชิอายุ 23 ปีกองกลางจาก AIK สวีเดน มานะ อิวาบุชิอายุ 28 กองหน้าจากอาร์เซนอลอังกฤษ และยูกะ โมกิริอายุ 25 ปีกองหน้าจากลินโคปิงสวีเดน